ลำลักคนไทย12ประการ ปปวินาทมศาสนาเจ็ดเรียนดูออธิปไตยของประชาแปดรับษาวินัยกฎหมายไทย สิบเอ็ดต้นเข้มแข็งทังกายใจใสิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรู